จะเกิดอะไรขึ้น เมื่อโลกกลายเป็นดินแดนที่เต็มไปด้วยหิมะปกคลุม โลกขาดแคลนน้ำขาดแคลนอาหาร การต่อสู้เพื่อความอยู่รอดจึงบังเกิดขึ้น วันนี้จะมาสปอยหนังเรื่อง The Colony หนังปี 2013 เรื่องราวจะเป็นอย่างไรไปติดตามรับชมกันเลยครับ เรื่องราวเริ่มขึ้นที่ดินแดนที่มีแต่หิมะปกคลุมไปทั่วทุกพื้นที่ ลึกลงไปภายใต้กล่องควันระบายอากาศ มีพื้นที่ใต้ดินที่ถูกซุกซ่อนเอาไว้เรียกว่าโคโลนี ในเวลานี้ที่พื้นด้านล่างไม่มีผู้คน มีเสียงสัญญาณ SOS ดังขึ้น เวลาที่ห่างกัน หนุ่มสาวสองคนที่กำลังกลัวอะไรบางอย่าง ที่ตามไล่หลังเขามา พวกเขาพยายามเคาะอย่างหนัก เพื่อขอร้องให้คนที่อยู่ด้านใน เปิดประตูให้พวกเขาในช่วงเวลาที่ห่างกันในโคโลนีอีกแห่ง แซม ชายหนุ่มหน้าใสกำลังยุ่งกับการซ่อมอุปกรณ์สื่อสารดาวเทียมที่ด้านนอก ในสภาพอากาศที่หนาวเย็นเป็นน้ำแข็ง ในเวลานั้นเขาได้ยินเสียงเหมือนมีคนกำลังออกมาจากด้านใน จึงหันไปดูเขาพบว่าเมสันชายเผด็จการบ้าอำนาจกำลังผลักร่างชายอีกคนหนึ่งที่ชื่อว่าฮาวเขาเป็นชายแก่ที่มีอาการป่วยออกมาจากโคโลนีฮาวพยายามจะขอร้องให้ได้พักรักษาตัวอีกสักหน่อย แต่เมสันกลับปฏิเสธทำให้ฮาวเลือกที่จะไปจากตามกฎของโคโลนีแต่นั่นกลับไม่ใช่วิธีการของเมสัน แซมเดินเข้ามาห้ามเจสันให้ปล่อยตัวฮาวไปตามข้อตกลงที่เคยวางเอาไว้ แต่เมสันกลับบอกว่ามันไม่ใช่วันนี้ เขายกปืนขึ้นเล็งก่อนจะสังหารฮาวที่กำลังวิ่งหนี เพื่อไม่ให้เขากลับมาแพร่เชื้อใส่คนในโคโลนีในโลกยุคน้ำแข็ง หากมีใครสักนิดติดเชื้อหวัดจะเป็นเรื่องใหญ่ จนถึงขั้นเคยทำให้มีคนล้มตายถึง 20 คนในครั้งเดียว จึงทำให้มีกฎที่คนที่ติดเชื้อจำเป็นจะต้องเข้าไปกักตัวในห้องกักตัว และหากอาการยังไม่ดีขึ้น พวกเขาจะมีทางเลือกแค่2ทางคือ ลูกกระสุน หรือเดินออกไปจากโคโลนีท่ามกลางพายุหิมะที่หนาวเหน็บ หลังจากโลกจมลงสู่ยุคน้ำแข็ง ผู้คนค้นพบที่หลบภัยแห่งนี้ และเริ่มตั้งรกรากกันที่ใต้ดิน พวกเขานำเอาเมล็ดพืชมาเก็บรักษาเอาไว้อย่างดี เริ่มต้นที่จะผลิตอาหาร และใช้ชีวิตในโคโลนีแห่งนี้ แซมที่รู้สึกคุกรุ่นในใจ หลังจากกลับเข้ามาในโคโลนี เขาได้รีบร้อนพบกับบริก ชายผิวดำที่เป็นผู้ดูแลทุกคนในโคโลนีเพื่อฟ้องบริก เรื่องที่เมสันทำเกินกว่าเหตุ เขาไม่ให้ทางเลือกกับฮาวแต่สังหารเขาอย่างไร้ความเมตตา เรื่องนี้ทำให้บริกหนักใจ แต่เขากลับมีปัญหาที่ย่ำแย่ยิ่งกว่า เพราะตอนนี้ได้รับแจ้งขอความช่วยเหลือ SOS จากโคโลนีที่ 5 ทำให้เขาต้องเรียกประชุมทุกคนในโคโลนีเป็นการด่วน บริกขอร้องให้แซมไปหาวิกเตอร์ชายหนุ่มวัยกลางคนที่แผนกปศุสัตว์ วิกเตอร์บอกแซมว่า ตอนนี้มีปัญหากระต่ายเริ่มตายลงจนตอนนี้เหลือแค่ 12 ตัวเท่านั้น เขาพาแซมไปดูซากของกระต่าย แซมจึงบอกเขาว่ามันน่าจะเป็นเพราะพวกมันขาดโปรตีน จึงทำให้พวกมันหยุดเติบโตและล้มตายไป วิกเตอร์ยังบอกแซมว่าตอนนี้กระต่ายตัวเมียเองก็ไม่ยอมผสมพันธุ์อีกแล้วทำให้เขาเริ่มปวดหัวแซมจึงบอกเขาว่าจะลองถามเรื่องนี้กับไคดูอีกทีในอีกด้านของบริกเขามาหาเมสันเพื่อถามถึงเรื่องที่เมสันทำลงไปบริกพยายามเตือนให้เมสันรู้ว่ามันผิดแต่ดูเหมือนเมสันจะคิดว่าเรื่องนี้เขาแค่ทำตามหน้าที่ที่ได้รับมาและขอให้บริกอย่ามาก้าวก่ายถ้ายังอยากให้เขาทำงานนี้ต่อไปก่อนจะเดินสะบัดหน้าจากไป ด้านแซมไปหาไข่สาวสวยผมทองเธอเป็นแฟนของแซมและเป็นคนดูแลกุญแจห้องเก็บเสบียงทั้งหมดไข่ถามเขาว่าที่มาหาต้องการอะไร แซมบอกว่าเขาต้องการถั่วเหลืองอัดเม็ดเพื่อนำไปให้พวกกระต่ายไข่เลยเดินไปไขกุญแจห้องเก็บเสบียงเพื่อหยิบถั่วเหลืองอัดเม็ดมาให้แซมถามถึงการสแกนภาพถ่ายดาวเทียมบนจอคอมพิวเตอร์ว่ามันคืออะไรไข่บอกว่าน่าจะสเปนเธอบอกแซมว่าเรายังคงตามหาพื้นที่ที่หิมะละลายและเครื่องเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศที่ถูกฝังอยู่ใต้พื้นหิมะและหวังว่าสักวันเธอจะได้ออกไปตามหามันในวันที่หิมะละลายแซมจึงขอให้เธอ พาเขาไปด้วยแซมบอกไคว่าฮาวตายแล้วแต่เธอกลับบอกเขาว่ามันเป็นไปตามกฎที่ทุกคนต้องยอมรับหลังจากนั้นทั้งคู่ก็ไปร่วมประชุมที่ห้องโถงกลางแซมพบเคกเกอร์เขาเป็นช่างอีกคนที่คอยซ่อมแซมสิ่งต่างๆในโคโลนีเหมือนกับแซมวันนี้เขาดูมีอะไรบางอย่างในใจแซมที่เห็นเด็กดูหน้าตาไม่ค่อยสดใสจะบอกให้เขากลับไปนอนพักผ่อนที่ห้องก็พอดีที่บริกส์เดินเข้ามาพอดีเขาพูดถึงเรื่องที่โคโลนีที่ 5 ส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือมาเมสันไม่เห็นด้วยกับการที่ส่งคนไปช่วยเพราะมันเสี่ยงที่จะติดเชื้อกลับมาแต่บริกส์กลับยืนยันว่าจำเป็นจะต้องทำตามพันธสัญญาที่เคยให้ไว้เขาขอให้มีคนอาสาไปที่นั่นกับเขา2 คนในตอนแรกเขาต้องการที่จะพาเด็กไปด้วยเพราะว่ามีประสบการณ์แต่แซมที่เห็นว่าเด็กดูท่าทางไม่ค่อยดีเขาเลยอาสาไปแทนโดยบอกว่าเด็กต้องอยู่ซ่อมกังหันน้ำและมีเด็กหนุ่มอีกคนชื่อเกรดอนหนุ่มวัยละอ่อนที่อาสาจะไปเป็นคนสุดท้ายบริกส์สั่งให้ไข่รักษาการไว้จนกว่าเขาจะกลับมาในตอนท้ายของการประชุมจู่ๆภรรยาของเด็กกลับไอขึ้นมาอย่างกระทันหันทำให้ทุกคนรู้สึกกลัวทำให้เธอและเด็กถูกนำตัวไปที่ห้องกักในตอนนั้นเมสันเดินเข้ามาคุยกับบริกส์เขาอยากจะตรวจเลือดของเด็กและภรรยาเดี๋ยวนี้เพื่อความมั่นใจแต่บริกส์กลับบอกว่ารอให้เขากลับมาก่อนค่อยจัดการเขายังบอกอีกว่าทุกอย่างในระหว่างเขาไม่อยู่จะเป็นการตัดสินใจของใครไม่ใช่ของเมสันแต่นั่นเหมือนจะจุดชนวนความไม่พอใจของเมสันครับในคืนนั้นแซมฝันถึงเรื่องอดีตตอนที่เขายังเป็นเด็กเขาเดินอยู่ท่ามกลางหิมะที่ตกหนักจนมองไม่เห็นทางแซมร้องตะโกนหาแม่ที่หายตัวไปแต่พอเดินมาเรื่อยๆเขากลับพบศพแม่ของเขาที่นอนแข็งตายอยู่มันทำให้เขาสะดุ้งตื่นความเจ็บปวดในใจทำให้เขาเดินไปล้างหน้าเพื่อจะลบเลือนมันไข่ที่ได้ยินเสียงจึงเดินเข้ามาปลอบใจก่อนจะขอให้แซมกลับไปนอนอีกครั้งในรุ่งเช้าวันต่อมาบริกส์พาแซมและเกรดอนเดินทางออกจากโคโลนีและฝ่าพายุหิมะที่เหน็บหนาวพวกเขาเดินทางไปเรื่อยๆจนพบกับสถานีเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเก่าแก่ ที่ดูใหญ่โตแซมตื่นเต้นมากจึงถามกับบริกว่ามันยังใช้การได้อยู่ใช่ไหมบริกบอกเขาว่ามันใช้ไม่ได้มาเป็นเวลานานมากแล้วก่อนที่พวกเขาจะเดินทางต่อ จนถึงสะพานข้ามฟากที่ชำรุดทรุดโทรมและมีรอยแยกกลางสะพานทำให้พวกเขาต้องเดินอ้อมไปทางด้านซ้ายของสะพานแต่นั่นก็เกือบทำให้บริกหล่นลงจากสะพานครับทำให้พวกเขาต้องกระโดดข้ามรอยแยกหลังจากข้ามรอยแยกไปได้เกรดอนเรียกให้บริกและแซมดูทางข้างหน้ามันมีรถยนต์ถูกจอดทิ้งเอาไว้และมีศพชายคนหนึ่งที่นอนหนาวตายอยู่ด้านนอกบริกส์ก้มลงเก็บปืนจากศพชายคนนั้นขึ้นมาเขามองไปด้านในรถและยังมีศพของแม่ลูกที่ถูกกระสุนเจาะเข้าที่กลางศีรษะด้วยความน่าสลดใจ ก่อนจะบอกให้พวกเขาออกเดินทางต่อไปเมื่อเดินทางต่อไปอีกสักพักพวกเขาก็มาพบกับซากเฮลิคอปเตอร์ที่ถูกจอดทิ้งไว้เลยตัดสินใจแวะพักค้างแรมบริกส์ติดต่อวิทยุไปที่โคโลนี7และบอกว่าตอนนี้ได้หยุดพักที่ซากเฮลิคอปเตอร์พรุ่งนี้บ่ายคงเดินทางถึงโคโลนีที่ 5 ทางด้านคูเปอร์เขารายงานว่าเด็กกับภรรยามีอาการแย่ลง เมสันต้องการจะให้ตรวจเชื้อในทันทีบริกเลยอนุญาตให้คูเปอร์ใช้ความรุนแรงกับเมสันได้เลยถ้าเขาฝ่าฝืนคำสั่งก่อนที่บริกจะกลับไป ต่อมาบริกให้แซมเล่าถึงเรื่องของเขาก่อนจะไปอยู่ที่โคโลนีแซมเล่าว่าเดิมเขาอยู่ห่างจากที่นี่ไป30ไมล์อยู่ในพื้นที่เหมืองแร่เก่าเขากับครอบครัวและบางคนหลบอยู่ในที่นั่นมีอาหารมากพอจะอยู่ได้ช่วงหนึ่งแต่เมื่ออาหารหมดลงพ่อของเขาพาคนกลุ่มหนึ่งออกเดินทางไปขอความช่วยเหลือจากในเมืองและไม่กลับมาอีกเลยมันทำให้พวกเขาเริ่มอดอยากจะต้องกินเนื้อม้าและหมาจนหมดจากนั้นคนในเหมืองก็เริ่มทยอยกันตายลงจนเหลือแค่ตัวเขาน้องและแม่แซมเลยตัดสินใจพาแม่และน้องขึ้นไปทางเหนือเพื่อจะมีทางรอดแต่โชคร้ายที่เจอเข้ากับพายุหิมะทำให้ทุกคนพลัดหลงกันจนเหลือเขารอดชีวิตเพียงคนเดียวที่รอจนบริกมาช่วยเขาให้ออกมาได้ในตอนบ่ายวันถัดมาพวกเขาเดินทางมาจนถึงโคโลนีที่ 5 แต่กลับพบรอยเลือดน่าสงสัยบนหิมะที่ด้านหน้าทางเข้าเกรดอนเริ่มกลัวเขาบอกให้ทุกคนเลิกล้มแผนที่จะเข้าไปซะแต่บริกยืนกรานจะเข้าไปเขาโยนแท่งไฟลงไปในปล่องระบายอากาศเพื่อส่องสว่างนำทางก่อนและก็ไต่ลงบันไดไปเกรดอนเกิดปอดแหกขึ้นมาเขาอยากจะเฝ้าอยู่ด้านบนแต่แซมบอกว่าไม่ควรจะแยกกันตอนนี้ในขณะนั้นเองบริกไต่ลงไปด้านล่างเขาพบรอยเลือดเจิงนองเต็มพื้นไปหมดครับหลังจากทุกคนลงมาพร้อมกันพวกเขาก็พากันไต่ลงบันไดไปชั้นล่างเมื่อลงมาถึงด้านล่างบริกหยิบปืนพกที่เก็บมาจากศพยื่นให้เกรดอนเอาไว้ป้องกันตัวก่อนจะพาพวกเขาเดินลึกเข้าไปด้านในพวกเขาพบรอยเลือดมากขึ้นเรื่อยๆและร่องรอยที่เหมือนมีการต่อสู้จนจู่ๆพวกเขาก็ได้ยินเสียงประหลาดจึงเดินตามไปเรื่อยๆพวกเขาได้ยินเสียงเหมือนมีคนเคาะอะไรบางอย่าง จนพบเข้ากับประตูที่มีร่องรอยขีดข่วนที่หน้าประตูบลิกให้แซมสะเดาะกุญแจก่อนจะเปิดประตูเข้าไปด้านในเขาพบชายคนหนึ่งที่นอนเหมือนศพอยู่ด้านในแต่ชายคนนั้นก็ได้รู้สึกตัวมีอาการหวาดระแวงและขอร้องให้พวกบลิกอย่าทำร้ายเขา ชายคนนี้ชื่อเลแลนด์เป็นช่างเทคนิคเขาเล่าว่าหลังจากพวกเขาซ่อมระบบสัญญาณดาวเทียมก็มีสัญญาณภาพถูกส่งมาเลแลนด์เปิดภาพนั้นให้พวกบริกดูว่าตอนนี้มีคนสามารถซ่อมแซมเครื่องเปลี่ยนสภาพภูมิอากาศได้แล้วทำให้หิมะในพื้นที่นั่นละลายลงพวกเขามีดินและแสงแดดแต่ขาดเพียงเมล็ดพันธุ์เลแลนด์บอกว่าพวกเขาส่งคนออกไปตามหาตามพิกัดที่ส่งมาแต่กลับไม่พบสถานที่นั่นแต่กลับมีบางคนที่อันตรายตามพวกเขากลับมาแซมบอกเลแลนด์ว่าเขาตามเสียงเคาะมาจนถึงที่นี่ แต่เลแลนด์กลับบอกแซมว่าเขาไม่ได้เป็นคนเคาะนะและบอกว่าข้างนอกนั้นน่ะมีพวกตัวอันตรายที่เขาหวาดกลัวอยู่บลิกบอกแซมให้ติดต่อกลับไปที่โคโลนี7แต่มันอยู่ใต้ดินสัญญาณเลยติดต่อไม่ได้เขาบอกให้เกรดอนรีบเก็บของที่มีประโยชน์ไปเท่าที่จะทำได้ส่วนตัวเขากลับพบกับระเบิดจึงเก็บมาส่วนหนึ่งพวกเขาพยายามจะให้เลแลนด์ติดตามมาด้วยแต่พอออกมาด้านนอกกลับได้ยินเสียงประหลาดดังขึ้นอีกครั้งด้วยความกลัวเลแลนด์ปิดประตูขังตัวเองอยู่ด้านในประตูบริกพาแซมและเกรดอนเดินตามเสียงไปและสั่งให้เกรดอนที่กำลังกลัวปิดไฟฉายลงก่อนจะเดินเข้าไปหาต้นเสียงภาพที่พวกเขาเห็นทำให้ทุกคนตกตะลึงมีชายคนหนึ่งกำลังยืนสับแยกชิ้นส่วนศพเหมือนโรงงานขายเนื้อแล้วแขวนไว้จนทั่วที่ชวนน่าสะเอียนส่วนชายอีกคนกำลังนั่งแทะแขนศพอย่างอร่อยมันมีพวกเขาหลายคนที่นั่งนั่งนอนอยู่ข้างกองศพที่สุมรวมกันเป็นเนินอย่างสยดสยองพอชายที่กำลังสับขาศพเพิ่งจะเสร็จเขารับรู้ถึงพวกของบริกที่เป็นแขกไม่ได้รับเชิญเขาก็โจรเข้าหาเหมือนคนคลุ้มคลั่งใช้มีดจะฟันบริกแต่ถูกยิงสวนจนร่วงลงไปตายเสียงปืนปลุกบรรดาเพื่อนผู้บ้าคลั่งของชายคนนี้ขึ้นมาพวกเขาเริ่มยืนขึ้นมาทีละคนแซมตั้งป้อมใช้ปืนยิงซ้อยร่วงลงไปอีกหนึ่งแต่จู่ๆก็มีเสียงคำรามดังเหมือนสัตว์จากหนึ่งในนั้นดังขึ้นมา จนตัวหัวหน้าของพวกมันชายหัวล้านร่างใหญ่ที่ดูโหดเหี้ยมลุกขึ้นมามองไปยังพวกบริกเขาคำรามเหมือนสัตว์ป่า ปลุกให้คนที่เหลือตื่นขึ้นเพื่อเริ่มไล่ล่าสังหารบริกที่เห็นท่าจะไม่ดีบอกแซมให้หนีไปในขณะที่เกรดอนที่กลัวกว่าใครก็ชิงโกยแนบหนีไปก่อนบริกให้แซมที่เพิ่งยิงสกัดรีบหนีไปก่อนที่เขาคว้าเอาระเบิดมาจุดชนวนแล้วโยนไปที่คนคลั่งที่วิ่งตามมาข้างหลังจนเกิดระเบิดใหญ่ขวางทางพวกมันเอาไว้ในตอนนั้นเองเกรดอนที่อยู่ด้านหน้าคนเดียวกลับโชคร้ายเจอพวกคลั่งสองคนเข้ารุมประชิดตัวในขณะที่ไม่ทันระวังและพวกมันก็ใช้มีดรุมแทงซ้ำๆจนตายอย่างอนาถแซมมาเห็นเข้าด้วยความโกรธจึงสาดกระสุนเข้าใส่จนพวกมันล้มตายไปหนึ่งบลิกที่ตามมาสมทบร่วมต่อสู้โดยใช้ทักษะทหารฟันตะขอเข้าที่คอร่วงไปอีกหนึ่งในตอนนั้นเองแซมไม่ระวังกลับโดนชายคลุ้มคลั่งผลักล้มลง แล้วฝังมีดลงลึกที่หน้าอกแต่โชคดีที่บลิกเข้ามาได้ทันเวลา ช่วยฟันพวกมันตายไปอีกสองก่อนที่จะรีบบอกให้แซมปีนบันไดหนีไปก่อน หลังจากตามขึ้นมาได้บลิกทุบเหล็กที่ยึดน็อตเหล็กกับบันไดจนมันพังหลุดลงไปทั้งแผง ไม่ให้พวกคนคลั่งตามขึ้นมาได้ แต่ก็ดันมีหลุดมาอีกรายบลิกจึงต้องงัดแรงสู้แบบตัวต่อตัวและใช้ปืนยิงจนชายคนนั้นร่วงลงไปตายด้านล่างหลังจากนั้นบลิกมองไปยังตัวหัวหน้าที่พาลูกน้องวิ่งตามมามันโกรธที่ทำอะไรไม่ได้จึงได้แต่คำรามใส่บลิกด้วยแววตาอาฆาตหลังจากบลิกและแซมหนีออกมาได้เขาก็ได้โยนระเบิดที่จุดชนวนเข้าไปด้านในอีกลูกเป็นของแถมฝังพวกคนคลั่งไว้ด้านในก่อนจะรีบพาแซมรีบเดินหนีออกมา พวกเขาเดินฝ่าพายุไปพักค้างแรมที่เฮลิคอปเตอร์เพื่อพักฟื้นเอาแรงในระหว่างนั้นบริกกับแซมก็ได้คุยกันในเรื่องที่เขาเคยเป็นทหารและพักที่ค่ายผู้ลี้ภัยในตอนแรกที่มีอาหารนั้นมันก็ยังดีแต่พออาหารหมดผู้คนเริ่มเปลี่ยนไปคนที่มีอาวุธเริ่มแย่งชิงอาหารจากคนธรรมดาและเมื่ออาหารหมดลงพวกเขาก็ยึดอำนาจจากทหารและตัดสินใจเอาเองว่าใครควรจะอยู่หรือตายมีคนบางส่วนทิ้งความเป็นมนุษย์ไปและเริ่มทำตัวเหมือนสัตว์ป่าเพื่อให้อยู่รอดมันทำให้บริกและเมสันพยายามหยุดพวกเขาแต่ไม่สามารถสู้ได้ต้องหนีเพื่อหาที่พักพิงแห่งใหม่จนมาพบโคโลนีที่ 7 ในรุ่งเช้าพวกเขาพบว่าพวกคนคลั่งพวกนั้นยังไม่ตายครับและเดินตามรอยเท้าพวกเขาในหิมะมาติดๆแถมยังพากันมาเป็นกองทัพย่อมๆอีกด้วยมันทำให้บริกขนหัวลุกจนต้องพาแซมรีบวิ่งไปที่สะพานหลังจากทั้งคู่กระโดดข้ามรอยแยกของสะพานไปได้บริกให้แซมไปหลบก่อนส่วนเขาหยิบระเบิดมาจุดชนวนแล้วนำไปวางที่สะพานลมแรงพัดจนประกายไฟที่สายชนวนดับลงทำให้บริกต้องวิ่งกลับไปจุดสายชนวนอีกครั้งแต่มันไม่ทันเวลาซะแล้วพอผู้คนคลั่งใกล้จะมาถึงตัวเขาบริกเขาเลยต้องต่อสู้เพื่อถ่วงเวลาจนพวกคนคลั่งกระโดดเข้าไปชิดตัวระเบิดก็เกิดระเบิดขึ้นมาแรงระเบิดมันทำให้ตัดขาดสะพานสองฝั่งออกจากกันหัวหน้าคนคลั่งมองหาแซมด้วยแววตาที่มุ่งร้าย แซมได้เดินทางฝ่าพายุหิมะไปจนถึงโคโลนีที่ 7 ในเวลานั้นเองเมสันพาตัวเด็กและภรรยาออกมาที่ด้านนอกเด็กขอร้องให้ทำการตรวจเชื้อพวกเขาอีกครั้งแต่เมสันกลับคว้าปืนยิงเข้าที่แสกหน้าผากของภรรยาเด็กจนเธอเสียชีวิตไปในตอนนั้นไข่ออกมาพบภาพดังกล่าวเธอโกรธมากเลยใช้ปืนเล็งไปทางเมสันแต่ก่อนจะได้ยิงแซมดันกลับมาถึงพอดีเขากำลังจะหมดสติจึงตะโกนร้องเรียกให้คนช่วย ใครที่ได้ยินก็รีบวิ่งไปหาแซมในจังหวะนั้นทำให้เมสันหันมาสนใจแซม จนเผลอให้เด็กแอบหนีไปได้ในตอนที่ใครไปถึงตัวแซมเธอพบว่าเขาสลบไปในตอนนั้นเองเธอกลับถูกเมสันใช้ด้ามปืนตีที่ศีรษะเข้าจนสลบไป พวกเขาพาตัวแซมเข้าไปด้านในเมื่อฟื้นขึ้นมาแซมพบว่าตัวเองนอนอยู่บนเตียงอุ่นๆและมีสองสาวจาเนลสาวท่าทางเรียบร้อยไม่ค่อยพูดและนาราสาวผิวสีท่าทางใจดียื่นน้ำอุ่นๆให้เขาดื่มเพื่อแก้หนาวยังมีครอบครัวของวิกเตอร์ที่ยืนอยู่ไม่ห่างวิกเตอร์ถามถึงเกรดอนลูกชายเขาที่ติดตามแซมไปด้วยแซมบอกเขาว่าขอโทษตอนนี้เกรดอนและบริกซ์ได้ตายไปแล้ว เมสันที่เดินเข้ามาพอดีเขาจับข้อมือของแซมใส่กุญแจมือล็อกเข้ากับเตียงและบอกทุกคนว่าตอนนี้กฎของที่นี่ได้เปลี่ยนไปแล้วเขาจะลดอาหารทุกคนลงครึ่งหนึ่งถ้าใครป่วยจะต้องตัวทันทีใครไม่ทำงานก็จะไม่ได้กินแซมพยายามถามถึงใครที่เป็นผู้ดูแลเตอร์ที่สนใจมากว่าเกิดอะไรขึ้นถามแทรกขึ้นมาแซมเลยเล่าว่าทุกคนที่โคโลนี5ถูกฆ่าตายจนหมดแล้วด้วยฝีมือคนคลั่งที่ล่ามนุษย์เป็นอาหาร และตอนนี้พวกมันกำลังตามเข้ามาที่นี่เขาขอร้องให้เมสันพาทุกคนหลบหนีออกไป เมสันถามเขาว่าแล้วจะหนีไปไหนแซมจึงบอกว่าเขาเจอสถานที่ที่หิมะละลายแล้วเขาจะพาทุกคนไปที่นั่นแต่เมสันกลับบอกว่าแซมเพ้อเจ้อไปเองเพราะความกลัว เขาขอให้วิกเตอร์ตามเขาไปที่ด้านบนก่อนจะกลับออกไปแต่ในตอนที่เมสันเดินออกไปเด็กน้อยโรวันเจ้าเด็กแสบกลับแอบล้วงกระเป๋าเมสันฉกเอากุญแจมือจากเขามาให้แซม โดยที่เขาไม่รู้ตัวเพื่อช่วยแซมให้หนีไปได้เมสันพาวิกเตอร์ออกมาดูด้านนอกของโคโลนีแต่ทุกอย่างกลับดูปกติดีแต่วิกเตอร์เตือนเมสันว่าแซมเป็นคนจริงเขาไม่มีทางพูดเรื่องนี้เล่นๆ เมสันเลยขอให้วิกเตอร์กลับไปดูที่จอมอนิเตอร์เอาไว้ แซมหลังจากปลดกุญแจมือออกได้เขาออกตามหาตัวไข่จนมาเจอเธอถูกจับขังไว้ในห้องจึงใช้มีดพับช่วยตัดสายที่รัดข้อมือเธอออกให้ในเวลาเดียวกันเมสันกับวิกเตอร์กำลังอยู่ในห้องมอนิเตอร์ ทุกอย่างก็ดูปกติดี จนเมสันคิดว่าแซมโกหกในตอนนั้นเองลูกน้องเดินเข้ามาบอกว่าแซมหายตัวไปแล้วพอเมสันล้วงดูที่กระเป๋ากลับพบว่ากุญแจได้หายไปจึงรู้ว่าเป็นฝีมือของโรวันเจ้าเด็กแสบเขาจึงออกไปตามตัวแซม ในตอนนั้นแซมพาไข่มาที่ห้องเก็บเสบียงเขาใส่พิกัดที่ได้มาลงในคอมพิวเตอร์ให้มันสแกนหาพื้นที่จนพบพื้นที่ที่หิมะละลายจริงๆไข่ตื่นเต้นมากและบอกว่ามันรัศมีกว้างถึง8ไมล์เลยนะแซมเก็บเมล็ดพันธุ์บางส่วนใส่กระเป๋าเป้และบอกให้ไข่ไปบอกคนอื่นๆเพื่อหนีออกจากที่นี่แต่ในตอนนั้นเองเมสันและวิกเตอร์กลับมาดักหน้าพวกเขาและใช้ปืนข่มขู่แซมในตอนนั้นพวกเขาได้ยินเสียงที่ดังขึ้นจากด้านบนแซมบอกเมสันว่ามันสายไปซะแล้วพวกเขาตามไปดูที่ห้องมอนิเตอร์คนคลั่งตามมาจนถึงที่หน้าประตูโคโลนี และกำลังใช้แสลงงัดเข้ามาด้านในในอีกจอมอนิเตอร์หัวหน้าพวกมันกลับชูหัวของเด็กที่ถูกตัดขาดออกให้พวกเขาดูเมสันที่ยอมรับว่าเป็นเรื่องจริงจึงมอบปืนพกให้แซมและสั่งให้ทุกคนไปรวมตัวที่ทางเข้าเพื่อต้านพวกมันไว้ส่วนคนที่เหลือให้เขาไปหลบในห้องนิรภัย ในขณะที่เมสันพาคนที่มีอาวุธไปอยู่ทางเข้าด้านหน้าแต่พวกเขากลับได้ยินเสียงดังขึ้นที่ด้านหลังเช่นกันในเวลานั้นเองที่ด้านหลังขณะคนที่เหลือกำลังหลบซ่อนตัวอยู่พวกคนคลั่งแอบเข้ามาทางช่องระบายอากาศและลอบโจมตีคนคุ้มกันจากด้านหลังก่อนจะถูกประตูปิดขังเอาไว้ในขณะที่คนคลั่งอีกคนที่หลุดเข้าไปอีกช่องระบายอากาศเจอหญิงสาวที่ตื่นกลัวสุดขีดจึงตรงเข้าไปฟันเธอด้วยขวานจนตายที่ด้านหน้าแซมบอกว่าพวกมันเข้ามาด้านในแล้วในตอนนั้นจู่ๆก็มีพวกคลั่งเข้ามาทางช่องระบายอากาศมันแอบแทงเข้าที่สีข้างของเมสัน ก่อนที่เขาจะฝืนใจ ใช้ปืนยิงมันจนตาย หลังจากนั้นพวกมันก็เริ่มโผล่ออกมาจากช่องแอร์มากขึ้นเรื่อยๆแซมใช้ปืนยิงสกัดพวกมันช่วยทั้งเมสันและไข่ไม่นานศึกจริงก็เริ่มต้นขึ้น เมื่อพวกมันกลุ่มใหญ่กระโดดลงมาจากชั้นบนเมสันที่เกิดกลัวก็ชิงหนีไปเป็นคนแรกปล่อยให้แซมและคนที่เหลือรับมือตามลำพังแซมบอกวิกเตอร์ให้ถอยก่อนที่เขาโกรธจัดที่ลูกชายถูกฆ่าตายจึงไม่ยอมจากไปในเวลานั้นหัวหน้าของพวกคนคลั่งพาคนอีกกลุ่มกระโดดลงมาจากด้านบนมันปาเหล็กแหลมเหมือนลูกศรเข้าใส่พวกของแซมจนทะลุออกด้านหลังเสียชีวิตไปหนึ่งทุกอย่างเริ่มชุลมุน พวกคนคลั่งเริ่มล้อมเข้าหาพวกแซมจนเขาต้องบอกให้ไข่ให้ถอยไปที่โถงกลาง พวกของแซมเริ่มล้มตายมากขึ้นในเวลานั้นเวกเตอร์ได้ตรงเข้าไปสู้กับหัวหน้าของพวกคนคลั่งตัวต่อตัวแต่ก็เสียท่าถูกฟันเข้าที่ท้องจนเสียชีวิตไปอีกคนเมสันที่วิ่งมาถึงห้องนิรภัยเขากระสุนหมดด้วยความเห็นแก่ตัวเขาจงใจปิดประตูทิ้งให้แซมและไข่อยู่ที่ด้านนอกในขณะที่คนคลั่งกำลังไล่ตามทั้งสองมาติดๆแต่นาราที่เห็นทุกอย่างเธอฉวยโอกาสที่เขาเผลอตีหัวเมสันจนล้มลงไปก็จะเปิดประตูรับแซมและไข่เข้ามาแต่นั่นก็ทำให้คนคลั่งหลุดเข้ามาด้วยไข่จึงใช้ปืนพกยิงกราดจนชายคนนั้นตายไปก่อนที่เมสันกับนาราจะรีบปิดประตูแต่ดูเหมือนประตูจะต้านได้อีกไม่นานแซมจึงบอกให้ทุกคนหนีออกจากที่นี่แซมงัดเปิดแผงกั้นช่องระบายอากาศออกเขาบอกให้ทุกคนปีนขึ้นไปด้านบนทุกคนเชื่อแซมและพากันปีนออกไปมีแต่เมสันที่ดื้อดึงจะอยู่จนแซมที่เป็นคนสุดท้ายโยนปืนพกคืนให้กับเมสันเขาบอกเมสันว่านี่ไม่ใช่เรื่องส่วนตัวแต่มันกลับทำให้เมสันโกรธเมสันขึ้นไก่เล็งไปที่แซมแซมบอกเมสันว่านายคงต้องใช้จนกระสุนหมดก่อนที่จะขึ้นไปที่ด้านบนเมสันตัดสินใจไม่ได้ยิงแซมแต่หันกลับไปมองประตูที่เริ่มจะพังในเวลานั้นสายตาเขากลับเหลือบไปเห็นถังแก๊สที่วางอยู่พอดีไม่นานประตูก็พังลงผู้คนคลั่งทะลักเข้ามาได้หัวหน้าคนคลั่งมองมายังเมสันที่จ่อปืนไปทางเขาก็จะมองตามมือเมสันที่จู่ๆก็หันไปยิงถังแก๊สแต่ก่อนที่มันจะระเบิดเขาก็โดดหลบเข้าไปในช่องระบายอากาศทันจนรอดตายออกมาได้เขาพบกับแซมที่อยู่ในช่องระบายอากาศจึงตรงปรี่เข้ามาจัดการทุ่มแซมจนทั้งคู่หล่นลงไปด้านล่างที่เป็นแผนกปศุสัตว์เขาจัดการแซมจนล้มลงไปกองก่อนจะยกตัวแซมทุ่มลงบนโต๊ะเขาเหวี่ยงแซมลงพื้นและพยายามจะลากตัวไปกับพื้น แต่แซมคว้ามีดที่วางอยู่บนพื้นฟันเข้าที่ขาหัวหน้าคนคลั่งจนดิ้นหลุดมาได้คนคลั่งที่โกรธดึงมีดออกมาจากขาแล้วฟันไปที่แซมแต่เขากลับใช้ท่อนเหล็กที่คว้ามากันมีดเอาไว้ก็จะถีบหัวหน้าคนคลั่งล้มกระเด็นไปแซมใช้จังหวะนี้ใช้เหล็กในมือตีเข้าที่หน้าของหัวหน้าคนคลั่งซ้ำๆจนล้มลงแต่แซมก็ตีต่อไปในตอนที่แซมคิดว่าทุกอย่างคงจบและทิ้งเหล็กจากมือหัวหน้าคนคลั่งกลับคว้าข้อเท้าของแซมเอาไว้ด้วยความโกรธแซมคว้าเอามีดที่วางอยู่บนโต๊ะกดด้วยสองมือลงไปด้วยความแค้นลงบนหน้าของคนคลั่งจนจัดการมันได้สำเร็จแซมตะลึงกับการกระทำของตนเองแต่เขาก็รีบพาตัวเองออกมาจากที่นั่น ที่ด้านนอกนาราชี้ให้ไข่ดูโคโลนีที่บ้านของพวกเขาที่กำลังมอดไหม้ในตอนนั้นเองแซมก็ปีนขึ้นมาจากปล่องระบายอากาศเป็นคนสุดท้าย เขาเก็บกระป๋องเมล็ดพันธุ์พืชใส่กระเป๋าเป้และบอกทุกคนให้ออกเดินทางไปยังพื้นที่ที่เขาพบ อย่างน้อยมันคงเป็นความหวังครั้งสุดท้ายของพวกเขา และเรื่องราวก็บอกเล่าว่า แม้ที่แห่งนี้เคยมีกฎ แต่กฎทุกกฎย่อมมีวันเสื่อมสลาย ในตอนนี้มีเพียงกฎเดียวเท่านั้นคือเอาชีวิตรอด ก่อนที่พวกเขาจะเริ่มออกเดินทางไปตามที่พักพิงแห่งใหม่อีกครั้ง แล้วหนังก็จบลง เป็นยังไงกันบ้างครับกับหนังเรื่องนี้ มีความคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันเยอะๆนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดการแจ้งเตือนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ